ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่สำรวจความพร้อมสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ของเอกชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดนายประเสริฐจึงกิจรุ่งโรจน์ประธานหอการค้าจังหวัดตากและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่สำรวจความพร้อมสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ภาคเอกชนโดยหอการค้าจังหวัดตากให้การสนับสนุนณโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราแม่สอดและห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาแม่สอดซึ่งเบื้องต้นพบว่าสถานที่ดังกล่าวมีความพร้อมในการเป็นหน่วยบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลสำหรับรองรับการฉีดวัคซีนของประชาชนในกรณีที่ผู้รับบริการฉีดวัคซีนมีจำนวนมากเกินกว่าที่โรงพยาบาลหลักของรัฐจะอำนวยความสะดวกได้ทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนอกจากโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราแม่สอดและห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาแม่สอดแล้วยังมีห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาอำเภอแม่สอดและห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขาแม่สอดที่พร้อมสนับสนุนภาครัฐในการเป็นหน่วยบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลด้วยสำหรับข้อมูลผู้รับวัคซีนของจังหวัดตากณวันที่ 20 พฤษภาคม เป้าหมาย 95,132 โดส ฉีดเข็มแรกไปแล้ว 46,967 โดส เข็มที่ 2 ฉีดไปแล้ว 38,214 โดส รวมฉีดไปแล้ว 85,181 โดส คิดเป็นร้อยละ 89.54 ของจำนวนเป้าหมายทั้งหมด